OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Rodrygo นะครับผม ตัวล่าสุดจะเป็นตัว feature เขียวติด booster นะ feature เขียวมี booster สไตล์ deep นะครับผมนะฮะสไตล์ deep เวลตันลงสนามรวม boost 100นะฮะโอเค ที่ติด boost ก็จะมี เลี้ยงบอลแล้วมากับตัว speed แล้วก็ balance นะครับผมนะถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะนะเทียบกับตัวนี้ล่ะ ซึ่งจะเทียบเฉพาะสไตล์เดียวกันนะเอาเฉพาะสไตล์เดียวกัน สไตล์อื่นค่อยว่ากัน เอาสไตล์เดียวกันก่อนก็คือ deep นะครับผมก็มีเวอร์ชันนี้นะฮะโอเค เวลตันหมดแล้วเกมรุกเนี่ยตัวล่าสุดกินนะฮะ ball control เนี่ย ตัวเก่ากินนะเลี้ยงบอลเนี่ยตัวเก่าได้ดีกว่า นะเลี้ยงบอลกับเลี้ยงบอลกับตัวนี้ดีกว่า แต่ตัวนี้ก็มี boost ถึงจะแต่มี boost ก็ไม่ได้สู้ตัวนี้ห่างสักเท่าไหร่นะครับผม นะมันก็จะอยู่ประมาณ 91 ตัวนี้ก็ 88 ซึ่งโอ้โหตัวนี้กินขาดเลยว่ะนะตรงเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยตัวนี้กินขาดเลยนะจ่ายบอลก็ตัวนี้ได้ เปิดบอลได้ตัวล่าสุดนะฮะจบสกอร์ได้ตัวล่าสุดอาจจะเน้นจบสกอร์เป็นหลักนะเพราะว่ามันก็จบสกอร์ค่อนข้างคมนะ92 โอเค ลูกโหม่งตัวเก่ากิน นะความโค้งตัวเก่ากิน speed ต้นตัวเก่ากิน โอ้โห นะฮะ แต่ตัวใหม่มันมี boost speed นะมี boost speed มี boost balance นะ speed ตัวนี้จะเป็น 89 ก็ดีกว่า 1 โอ้โหก็ไม่ได้ห่างสักเท่าไหร่ balance ก็ดีกว่า 1 เอาจริงนะ ตัวนี้ดีกว่าว่ะ นะตัวนี้โอเคกว่า นะแต่ตัวนี้มี boost ขึ้น 100 ตัวนี้ก็ นะแต่มันได้จบสกอร์เอาง่ายคือตัวนี้มันได้จบสกอร์นะมันได้เกมรุกมันได้จบสกอร์ ได้เปิดบอล นะฮะ speed ถ้าติด boost จริงก็บวกแค่1ก็ไม่ได้บวกก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ balance ก็บวกแค่1ไม่ได้ห่างกันเยอะนะฮะ แต่ถ้าไม่ติด boost ไม่รวม boost ตัวนี้น่าเล่นกว่า ถ้ารวม boost ปุ๊บผมมองว่าสูสีนะได้อย่างเสียอย่าง ตัวนี้มันจะได้เลี้ยงบอลที่ ค่อนข้างดีเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่า ความเร็วดีกว่า นะฮะตัวนี้ได้จบสกอร์ที่ดีกว่า นะได้จบสกอร์ที่ดีกว่า ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็จะประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค เลือกยากเหมือนกันนะ เลือกยากตัวนี้ก็ยิงดี นะตัวนี้ก็ ครองบอลดีความเร็วจัด นะฮะ เลือกยากนะเอาจริง นะเลือกยากนะแต่เวอร์ชันนี้มันก็ครบเครื่องกว่านะเอาจริงนะครบเครื่องกว่าหลายๆอย่างมันทำได้อะไรอย่างเงี้ยลูกโหม่งเงี้ยได้ นะฮะลูกโหม่งได้กระโดดเงี้ยดี นะตัวนี้ครบเครื่องตัวนี้เน้นยิงเป็นหลักนะเน้นยิงเป็นหลักนะหาช่องดียิงคมนะตัวนี้เอาง่ายๆโอเคแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นล่ะโอ้ตัวส่วนใหญ่เป็นปีกหมดเลยที่เป็นกองหน้ามีแค่3เวอร์ชันนี้นะตัว feature ม่วงก็จะเป็น Goal Poacher นะ feature ม่วง Goal Poacher เหรอ นะอันนี้อยู่ที่คนชอบนะว่าใครชอบเล่นสไตล์ไหนนะ deep ก็เล่นดี Goal Poacher ก็เล่นได้ผมได้หมดเอาจริงนะผมได้หมด ถ้าเป็นเทียบกับ Goal Poacher Goal Poacher มัน ครองบอลดีกว่า Goal Poacher แน่ๆเพราะมี boost ด้วยนะเสียเกมรุกนิดหน่อย นะเสียจ่ายบอลนิดนึงได้จบสกอร์ นะฮะ เสียความเร็ว ก็ไม่ถึงว่าเสียถ้าติด boost ก็จะเป็นบวก2แต่เสีย speed ต้น นะฮะ balance อ่ะติด boost ก็บวก ก็สูสีอีกแหละเอาจริงก็สูสีนะแต่ตัว feature ม่วงเนี่ยออกไปทาง speed ต้นเยอะนะ speed ต้นเยอะ นะครับผมส่วนตัวล่าสุดก็ออกแนวจบสกอร์นั่นแหละแล้วก็ได้ครองบอลก็ตัวล่าสุดโอเคกว่านะเอาจริงตัวล่าสุดโอเคกว่าแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยที่เทียบเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ตัวนี้ไอ้ดีกว่าด้วยซ้ำเอาจริงนะได้อย่างเสียอย่าง นะส่วนเวอร์ชันอื่นมันก็จะเป็นพวก roaming flank หมดเลย Rodrygo นะเป็นตัวปีกนะซึ่งไม่สามารถยืนหน้าเป้าได้นะพวกเนี้ย นะฮะโอเคแต่จบสกอร์ดีสุดแน่นอนนะครับผม ตัวล่าสุดคือจบสกอร์ดีสุดแน่ๆดูเด็กบวก15นะฮะ บวก15จบสกอร์ดีที่สุด นะฮะแล้วก็เป็นกองหน้าท้ายว่าจับยืนปีกได้ไหม ก็ยืนได้นะ ก็ยืนได้นะ speed ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ นะเลี้ยงบอลอาจจะไปต่างตรงเลี้ยงบอล stamina อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคก็เหมาะกับการยืนกองหน้าแหละถูกแล้วนะ โคนามิให้มาแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเอาจริง เอาจริงๆเพราะว่ามันโดย stat ด้วยแหละมันก็ไม่ได้เอื้อต่อเล่นปีกเนี่ยพวกครองบอลดีๆส่วนใหญ่มันจะเล่นปีกอยู่แล้วนะฮะครองบอลดี speed จัดๆอย่างเงี้ยนะแต่กองหน้ามันก็เน้นจบสกอร์อยู่แล้วใช่ไหมจบสกอร์ดีกว่าทุกเวอร์ชันแน่นอน Rodrygo เวอร์ชันนี้ โอเค โอเคจบสกอร์ดีกว่าเยอะนะครับผม จบสกอร์ดีกว่าตัวอื่นเยอะนะ จบสกอร์ดีสุด จบสกอร์ดีสุดกองหน้า100ด้วยนะแต่วินิซิอุสเนี่ย102ว่ะ นะวินิซิอุส102ยืนคู่วินิซิอุสก็น่าจะเจ็บอยู่นะเอาจริงเป็นหน้าคู่อะไรเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Rodrygo นะครับผมนะก็ถ้าเป็นสไตล์ deep ก็ ก็จะเป็น2เวอร์ชันนี้แหละ ก็สูสีกันเอาจริงก็สูสีกันนะมี2ตัวมี2สไตล์ นะหนึ่งสไตล์นี้มี2ตัวง่ายๆแล้วมันก็สูสีอยู่ที่คนที่เลือกใช้นะครับผมอยู่ที่คนที่เลือกใช้ นะเวอร์ชันนี้ก็ออกแนวแบบยืนปีกได้นะออกแนวยืน RW ได้ LW ได้เพราะว่าอะไรเลี้ยงบอลดีความเร็วดีนะแต่จบสกอร์ก็ต้องให้ตัวล่าสุดจริงๆนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.